สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้มีวิธีทำ howto น้ำพริกอ่องอ่องอ่องนะคะ ของกินลำนะเจ้า ลำแต๊ลำว่าลำกู้ครั้งที่ได้ทำกินนะเจ้า ของกินพื้นเมืองของกินบ้านเฮานะเจ้า คนเจียงใหม่นะเจ้า ตำน้ำพริกอ่องนะเจ้า เป็นน้ำพริกประจำภาคเหนือเจียงใหม่ของเฮาเลยนะเจ้า
สับหมู
เลย
นะคะสับหมู
เวลาที่เปิ้นมีเลี้ยงขันโตกก็อย่าเอาขึ้นเมนูบนโต๊ะเสิร์ฟแขกบ้านแขกเมืองนะเจ้า
ตำน้ำพริกอ่องเจ้า ตำน้ำพริกอ่อง
อันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษเมนูหนึ่งเมนูอร่อยนะเจ้า
พริกแห้ง ข่าหอมแดงพริกแห้งกะปิ
เมนูง่ายๆเมนูบ้านๆนะเจ้า
ข้าวส้ม
มากินกับป้าแบมนะเจ้า
แล้วก็
ตำง่ายตำไม่ได้ก็ลำลำนะเจ้า
ชิ้นหมูหมูสับนะคะ แค่นี้นะคะ
ยิ่งอ่องนานเท่าใดยิ่งอบไว้เมินมอกใดนะเจ้า
ตำด้วยกันนะเจ้า ตำเดี๋ยวมาดูกันเนอะ
ยิ่งทำให้น้ำพริกกลมกล่อมขนาดเลยนะเจ้า สมกับชื่อเปิ้นว่าน้ำพริกอ่องนะเจ้า สุดยอดเลยนะเจ้า สุดยอดบ่เคยเปดของกินลำก็ต้องบอกต่อนะเจ้า
ตำข่าหอมแดงพริกแห้งนะเจ้า
ลองไปเยียะกันดูนะเจ้า
รวมๆกันนะเจ้า
สุดยอดเลยนะเจ้า
เราใส่กะปิด้วยนะเจ้าใส่กะปิสักหัวแม่มือนะเจ้า
ของกินพื้นเมือง
แล้วก็ตำนะเจ้า
ลำแต๊ๆเจ้า อันนี้ก็ใส่
ตำกันเข้ากันนะเจ้าเดี๋ยวมาดูนะเจ้า
หอมขาวนะเจ้าหอมขาวหอมแดงพริกแห้งกะปินะเจ้า อันนี้ก็ตำเลยเจ้าตำให้มันละเอียดเลยนะเจ้า
ซอยบะเขือส้มตำไปตัวนะเจ้า
ยิ่งละเอียดก็ยิ่งเผ็ดนะเจ้า
ตำไปตัวตำไปตัวนะเจ้าซอยบะเขือส้มนะเจ้าแล้วก็ตำตำนะเจ้า
ใส่บะเขือส้มตวยไปนะเจ้า ปรุงผงชูรสนะเจ้า ถ้าบ่มักก็บ่กินบ่ต้องใส่นะเจ้า
ตำตัวนะเจ้ามันจะได้
ใส่เต๊ะนะเจ้าใส่ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะเจ้า
ละเอียดนะเจ้า
เวลาเราปรุงนะเจ้า เวลาเราผัดแล้วนะเจ้า แล้วก็ถ้าเกิดบ่ บ่ บ่เค็ม บ่มักเค็ม หรือว่ามันบ่ บ่เค็มจางไปก็ใส่น้ำปลานะเจ้า
ตำ ข่าหอมแดงพริกแห้งนะเจ้า
ใส่น้ำปลาเพิ่มเอาตามชอบเลยนะเจ้ากินกับผักสดผักลวก
รวมๆกันนะเจ้าเราใส่กะปิด้วยนะเจ้า
ลำแต๊ๆเจ้า
ใส่กะปิสักหัวแม่มือนะเจ้าแล้วก็ตำนะเจ้า
ป้าแบมก็กับกับบะ บะแตงนะเจ้า บะแตงอ่อนๆนะเจ้าลำแต๊ๆเลยเจ้า
ตำ กันเข้ากันนะเจ้าเดี๋ยวมาดูนะเจ้า
ผักลวกก็ลำนะเจ้า หวานๆนะเจ้า
ซอยบะเขือส้มตำไปตัวนะเจ้า
ผักกาดก็เจ้าก็เหมาะนะเจ้า
ตำไปตัวตำไปตัวนะเจ้าซอยบะเขือส้มนะเจ้าแล้วก็ตำตำนะเจ้า
ต้นหอมผักชีโรยหาหน่อยเนาะ เอาที่มักที่ชอบนะเจ้า นี่เราก็มาตำกันนะเจ้า
ตำตัวนะเจ้ามันจะได้
ข้าวเตื้อนี่จะเอามะเขือส้มนี่
ละเอียดนะเจ้า
แยกต่างหากนะเจ้า เวลาเปิ้นอ่องไป
ตำ
เขาก็จะ
ตำก็ส้มนะเจ้า
งวดนะเจ้า อันนี้คือต้องการให้มะเขือส้มเปิ้นละเอียดนะเจ้า ผสมรสชาติกลมกล่อมในน้ำพริกนะเจ้า เราก็เลยใช้วิธี ซอยซอยซอยย่อยๆ แล้วก็มาตำตัวกับน้ำพริกนะเจ้า
พริกลง เจ้า
อันนี้ตำเสร็จแล้วนะเจ้าก็ตั้งกระทะเติมใส่น้ำมันนะเจ้า
ใส่พริก ตำก็ส้มตัวนะ
ใส่น้ำมันฮ้อนแล้วเราก็เอาน้ำพริกเข้าไปลงผัดเลยนะเจ้า ผัดให้มันหอมๆเลยนะเจ้าแล้วก็เอาหมูไปผัดในน้ำพริกนะเจ้า
ลงผัดเจ้า
รวนให้จนหอมเลยนะเจ้า แล้วก็เขาจะใส่น้ำนะเจ้า ใส่น้ำเข้าไปนะเจ้า แล้วก็ ใส่เติมผงชูรสหัวหน่อย ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ใส่น้ำตาลทรายตัดรสหวานหัวหน่อยนะเจ้า เผ็ดเปรี้ยวหวานนะเจ้า เค็มนิดหน่อยนะคะ กลมกล่อมนะเจ้า รสชาติกลมกล่อมเลยนะเจ้า แบบสูตรนี้ก็ใช้ในการทำขนมจีนนะเจ้า น้ำเงี้ยวได้ตัวนะเจ้า
น้ำล้างครกก็ใส่นะเจ้า
ตอนนี้ก็ผัดก็คั่วจนหอมเลยนะเจ้า คั่วจนหอมเลยนะคะ ผัดให้อร่อยอร่อยเลยนะเจ้า ผัดไปหอมๆนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำนะเจ้า
หมูเราใส่เลยนะเจ้า
อันนี้ใส่หมูเข้าไปเลยผัดกับน้ำพริกด้วยนะเจ้า
ใส่ผักใส่แบบนี้เลย
ผัดรวนให้เข้ากันเลยนะเจ้า ปรุงรสเลยนะเจ้า ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมกำนะเจ้า
ไปตำนะเจ้า
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทั่วโลกจัดนักเจ้า
หมูตึงน้ำพริกตึงมะเขือส้มมันจะได้เข้ากันนะเจ้านัวนัวนะเจ้า
ยินดีจัดนักนะเจ้า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทั่วโลกเลยนะเจ้า
เจ้าจะไปตำตึงหมดนะเจ้านะเจ้า
ขอให้อยู่ดีมีสุขนะเจ้า ขอปลอดภัยกู้บ้านกู้คนนะเจ้า ขอให้ มีความสุขกันนักๆนะเจ้า ขอบคุณเจ้า รับชมกันได้ทุกวันนะเจ้า
น้ำพริกอ่องป้าแบม
คลิปลงเวลา
ลำแต่เจ้า
สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะเจ้า
แกงเมื่อใดก็ลำขนาดเจ้า
ขอให้รับชมกันมีม่วนๆนะเจ้า
น้ำพริกอ่องป้าแบม <coughs> สูตรโบราณเมนูง่ายๆ ของกินบ้านเฮาของคนตังเจียงใหม่เจ้า คนเหนือนะเจ้า เนี่ยอย่างกะลำนะเจ้า มานะเจ้ามากินน้ำพริกอ่องเตป้าแบมนะเจ้า คั่วแล้วหอมๆนะเจ้า หอมแต้ลำแต้นะเจ้า <coughs> ลำแต้ลำว่า ลำขนาดเลยเจ้า คั่วหอมแล้วนะเจ้า เสร็จแล้วป้าก็จะเอา น้ำล้างครกใส่นะเจ้า <coughs> แล้วก็อ่องไว้จนมันหมวดนะเจ้า ก็ลำลำเจ้าไม่ได้กินมาเมื่อนะเจ้า น้ำพริกอ่องฝีมือป้าแบมนะเจ้า มันก็จะหมวด อ่องไว้มันเมินนะเจ้า ให้เนื้อมันงวดเลยนะเจ้า น้ำพริกอ่องฝีมือป้าแบมเจ้า อร่อยอร่อย ลำขนาดลำแต๊ลำว่านะเจ้า เราก็คนไปนะเจ้า ใส่ผงชูรสน้ำปลาตามชอบเลยเจ้า น้ำตาลทรายนะเจ้า แพ็คหน่อยนะ มันจะได้กลมกล่อมนะเจ้า หอมหอมนะเจ้า น้ำพริกอ่องป้าแบมนะเจ้า น่าจะ อร่อยอร่อย เราก็จะใส่น้ำตาลทรายหน่อย ให้รสชาติมันกลมกล่อมนะเจ้า จะน้อยเดียว แค่น้อย เราก็จะอบไว้นะเจ้าจนน้ำมันแห้งนะเจ้า เราก็ได้น้ำพริกอ่องลำๆนะเจ้า เสร็จเจ้า กินด้วยกันนะเจ้า